ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วิตามินมาอีกแล้ว <laughs> ลดความอ้วนกันไหมจ้าสาวๆหนุ่มๆ นี่มาแล้วนะคะ ลดทั้งตัวจ้า เม็ดละสิบบาทนะ ถ้าซื้อเยอะก็แปดบาทห้าบาทหกบาท อันนี้ลดต้นขาน่อง ตูสะโพกขาวส้มนะจ๊ะ ขาแดงพุงหน้าท้อง แล้วก็ มาอีกแล้วเนี่ย โดดอ่ะ ก็สั่งกันมาเยอะก็ <laughs> มาอีกแล้ว สั่งกันมาเยอะก็ต้องเอามาเยอะๆนะคะ สีเขียวสีชมพูสีส้ม แล้วก็มีตัวใหม่มานะจ๊ะสบู่เต้าหู้แต่ยังไม่บอกว่ามันคืออะไรชี้ยังไงนะคะ เดี๋ยวลองก่อนนะเพราะเพิ่งเอาของมานี่พี่เขาให้มา ทดลองใช้เองก่อน ถ้าใช้ดีก็จะเอามาขายนะจ๊ะสบู่เต้าหู้นะ เห็นปะ โดด แล้วก็วิตามินนะ <laughs> ไปแล้วนะ จะมาบอกแค่นี้นะคะ ขายวิตามินลดสุดๆลดความอ้วนนะคะ ลดไขลดขาลดพุงลดหน้าท้องหน้าเรียว ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์มานะ sunsun FC S U N S U N F C ไปแล้วนะ